อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา เรื่องขนหัวลุก โหลดกาดความสยองถนนเพชรบุรี โดยวันที่เกิดเหตุ เป็นวันที่ 24 กันยา ปีพ.ศ. 2533 หรือเมื่อย้อนกลับไป 32 ปีก่อน โดยครั้งนั้น ได้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม รถก๊าซระเบิดที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และอาจยังเป็นฝันร้ายติดตรึงอยู่ในความทรงจำของใครอีกหลายคน เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะพรึงกลัว และความเสียหายจนเป็นข่าวใหญ่โตคึกโครมในปีนั้นเลยก็ว่าได้ โดยเกิดเหตุในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ในขณะที่รถคันอื่นๆกำลังได้จอดติดไฟแดงหน้าบริเวณใต้ทางด่วนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงมักกะสันเขตราชเทวี ณ เวลานั้น ได้มีรถบรรทุกแก๊ส2ถังคู่ ขับพุ่งลงมาจากทางด่วนหวังให้พ้นไฟแดงตรงเข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่ โดยความเร็วของรถที่วิ่งมานั้นทำให้รถเกิดเสียการทรงตัว และพลิกคว่ำ ตัวรถตะแคงคู่ถลายไปกับพื้นถนน และพุ่งเข้าชนหอพักสตรีช่วงเยื้องทางด่วน แรงในการพุ่งชน ส่งผลให้ถังก๊าซหลุดออกจากตัวรถ ทำให้ก๊าซรั่ว เกิดควันขาวพวยพุ่งออกมา ปกคลุมท้องถนน จากนั้น จึงได้เกิดประกายไฟลุกวาบ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นกองเพลิงขนาดใหญ่ลุกลามไปทั่วท้องถนนและอาคารบ้านเรือนบริเวณแถวนั้น กองไฟโหมทำลายท่วมสูงเท่าตึก3ชั้น ผู้คนในเหตุการณ์ที่กำลังขับรถได้พยายามสตาร์ทรถ เพื่อที่จะขับหนีกองไฟ แต่ทว่า ทำให้สถานการณ์นั้นยิ่งแย่ลง เพราะก๊าซ ได้ระเหยเข้าไปในช่องแอร์ การที่สตาร์ทรถ จึงกลายเป็นการจุดไฟเผาตัวเองนั่นเอง เหตุการณ์โศกนาฏกรรมนี้ ทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตร่วม100 คน ในขณะเดียวกัน ก็พบว่าทะเลเพลิง ได้เผาทำลายตึกแถวด้านซ้ายและด้านขวาของถนนเพชรบุรีจำนวน51ห้อง พร้อมกับได้สร้างความเสียหายให้กับรถยนต์และรถจักรยานยนต์อีกเป็นจำนวน 67 คัน รวมความเสียหายทั้งสิ้น เป็นเงินไม่ต่ำกว่า 200 ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมร้ายแรงที่แทบจะไม่มีใครอยากจะจดจำ หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไป ก็เริ่มมีคนพูดถึงเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกตรงบริเวณนั้นอยู่เรื่อยๆ บางคนก็พบเห็นคนตัวไม่เกรียมวิ่งข้ามถนน จากคำบอกเล่าของหลายคน ของผู้ที่ขับรถผ่านตรงจุดเกิดเหตุในระยะแรกๆหลังเกิดเหตุใหม่ๆ ที่ยังไม่มีการเก็บซากรถ บางคนพบเห็นดวงวิญญาณกลายเป็นผีเล่ร่อนนั่งอยู่บริเวณแถวนั้น ไม่ว่าจะมาในสภาพไม่ใส่เสื้อผ้า ตามเนื้อตัวมีรอยสภาพไม่เกรียม ปรากฏตัวอยู่ตรงตีนทางด่วนและบริเวณแยกแห่งนั้นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งบางคน ก็พบว่ามีคนมาโบกรถแล้วก็หายไปเฉยๆ เรียกได้ว่า คนขับรถแท็กซี่ที่ต้องผ่านย่านนั้นในช่วงเวลากลางคืน มักจะพบเห็นเหตุการณ์แปลกๆอยู่บ่อยครั้ง เคยมีโชเฟอร์คนหนึ่ง ได้ขับรถไปแวะจอดรับผู้โดยสารที่มายืนโบกมือเรียกตรงตีนสะพานทางด่วน โดยเป็นบริเวณที่เกิดเหตุนั่นเอง โชเฟอร์ได้เล่าให้ฟังว่า ณเวลานั้น เป็นช่วงเวลาค่ำคืนที่เงียบสงัด ในบริเวณแถวนั้น ผู้โดยสารก็แทบจะไม่มี และเมื่อเห็นมีผู้โดยสารมายืนโบกเรียก ก็รีบจอดรถรับขึ้นมาโดยที่ไม่คิดลังเล ซึ่งในใจตอนนั้นไม่ได้กลัวเรื่องผีเลยแม้แต่น้อย คิดแต่ว่า ได้ลูกค้าอย่างน้อยก็ได้มีรายได้ เอาเงินไปจ่ายค่ากะก็ยังดี และเมื่อพอรับผู้โดยสารขึ้นมาบนรถ โชเฟอร์ก็ได้ถามผู้โดยสารไปว่า จะให้ผมไปส่งที่ไหนดีครับ ผู้โดยสารก็ตอบกลับมาแบบสั้นๆว่า ขับไปเรื่อยๆซึ่งในใจตอนนั้น โชเฟอร์ก็มีความรู้สึกฉงนงงงวย ว่าจะให้ขับไปทางไหน ในระหว่างที่โชเฟอร์กำลังขับรถไปเรื่อยๆ โชเฟอร์ก็พยายามถามผู้โดยสารว่า จะให้ขับตรงไปอีกนานแค่ไหน แต่ในระหว่างที่ขับรถไปนั้น มันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ในระหว่างที่โชเฟอร์กำลังสอบถามผู้โดยสารอยู่นั้น กลับไม่มีเสียงตอบกลับมาจากผู้โดยสารเลยแม้แต่เสียงเดียว พอระยะเวลาผ่านไปนานเข้า โดยความที่อยากรู้ว่าผู้โดยสารหลับหรือเปล่า หรือเป็นเพราะอะไร ทำไมผู้โดยสาร ถึงถามอะไรไปแล้วไม่ยอมตอบเลย โชเฟอร์เลยตัดสินใจ มองไปที่กระจกหลัง แต่ก็ต้องทำให้โชเฟอร์ถึงกับช็อก เพราะว่าเบาะทางด้านหลัง กลับไม่มีใครอยู่เลย ทั้งที่รถกำลังวิ่งอยู่บนถนน ผู้โดยสารที่หลับขึ้นมาเมื่อกี้เขาหายไปไหน โดยเหตุการณ์นี้ ทำให้โชเฟอร์ขับแท็กซี่คนนี้ ถึงกับเลิกอาชีพขับแท็กซี่ไปเลยทีเดียว อีกเหตุการณ์หนึ่ง มาเป็นเสียงหวีดร้องโหยหวน เคยได้มีเรื่องเล่าจากคนขับรถที่ไปจอดติดไฟแดงกลางดึกอยู่ตรงแยกบริเวณนั้น เมื่อเปิดกระจกสูบบุหรี่ ก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญ นั่นก็คือได้ยินเสียงกรีดร้องของคนหวีดแหลมดังขึ้นมา โดยเสียงที่กรีดร้องนั้น บ่งบอกได้ถึงความเจ็บปวดทุรนทุราย เท่านั้นยังไม่พอ ยังได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งหนีตายดังไปทั่วบริเวณแถวนั้น ตอนนั้นคนขับรถคนนั้นหันไปดูจนทั่ว แต่ก็ไม่มีใคร ทำเอาหลอนจนไม่กล้าผ่านเส้นนั้นตอนดึกๆไปอีกพักใหญ่เลย เหตุการณ์ต่อมา มาเป็นแบบกลิ่นแบบควันไหม้ และกลิ่นของซากศพของคนเหม็นฟุ้งไปทั่ว โดยเหตุการณ์นี้ชาวบ้านละแวกนั้นเคยเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆบางคืนมักจะได้กลิ่นไหม้เหมือนเวลาไปตามวัดแล้วเขาเผาศพคนตาย กลิ่นนี้ลอยไปทั่วบริเวณ ยิ่งพอตกดึกๆเข้าแล้วจะไม่มีใครกล้าออกไปเดินนอกบ้านกันเลยทีเดียว และนี่ คือเรื่องเล่าบางส่วน เกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัวที่คนมักพูดถึงสถานที่แห่งนี้ หลังจากที่ช่วงเกิดอุบัติเหตุแก๊สระเบิดใหม่ๆซึ่งฟังแล้วก็ชวนขนหัวลุกอยู่ไม่น้อย แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวนี้ก็ผ่านมาเนิ่นนานมากแล้ว ความน่ากลัวที่เคยพูดถึง ก็คงพบเห็นได้น้อยลง แล้วท่านใดบ้างล่ะครับ ที่ขับรถในเวลายามค่ำคืนผ่านถนนเส้นเพชรบุรีตัดใหม่เส้นนี้ แล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้กันบ้างไหมครับ สามารถร่วมสนุกกันได้โดยแสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ โดยคลิปนี้ไม่ได้มีเนื้อหา เพื่อที่จะเป็นการตอกย้ำและซ้ำเติม กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้ว เพียงแต่เป็นเพียงเรื่องเล่า เรื่องราวลี้ลับชวนสยองขวัญ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ ฝันดีลาตรีสวัสดิ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกราบขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังครับสวัสดีครับ